กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 1 และรอง 8 นะคะ งวดนี้เด่น 1 ที่แอดให้เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่าง 3 1 สรุปเลขเด่นงวดนี้เข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรองที่แอดให้คือรอง 8 ก็เข้าหน่อยพิเศษ 2 ตัวบน 3 8 นะคะ แล้วก็ยังเข้าหน่อยปกติ 2 ตัวล่าง 0 8 นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน่อย VIP ก็ยังเข้า 2 ตัวบน 8 7 และ 2 ตัวล่าง 8 5 นะคะ ในส่วนของเลขรอง 8 งวดนี้เข้าทั้งหมด 3 หน่อยเลยนะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายลูดสายวิ่ง แอดขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไป เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้าง เมื่อวานแอดให้ตัวเจาะก็คือ 31 นะคะ ก็เข้า 2 ตัวล่างนอยเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้ก็คือ 38 อันนี้ก็เข้านอยพิเศษ 2 ตัวบน 38 ตัวเจาะที่แอดให้งวดนี้เข้าตรงๆเลยนะคะ คือ 31 กับ 38 ก็ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับตัวเจาะที่แอดให้งวดนี้เข้าถึง 2 นอยด้วยกันนะคะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับ FC ที่ถูกรางวัลนะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวก็ยังหลุดนะคะ คือยังไม่เข้าค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้น และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ FC ได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 6 รอง 9 ตัวเจาะ 0 1 0 6 1 2 1 6 2 3 3 7 5 6 6 7 7 1 และ 8 9 ชุด 3 ตัว 2 0 6 3 7 1 1 5 6 และ 1 6 1 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ